เขามาเต้น ซ้อมเต้น เต้นซ้อมรำ
นี่เขาซ้อมเต้นลูก สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่ศาลหลักเมืองเนาะ ของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเด้อจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ที่สาวนุชพามา อยู่เมืองไทยน่ะ กลางคืนกะเขาเจ้าก็เปิดไฟงามเนาะ แล้วก็มีคนมานั่งเล่นมาเที่ยวเนาะ แล้วก็เห็นนักเรียนเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าซ้อมเต้นอยู่กลางเดิ่นเนาะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศในตอนกลางคืนอยู่แถวนี่เนาะ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของอุดรธานีนะคะทุกคนเนาะ แต่ละจังหวัดเนาะจะมีศาลหลักเมืองเนาะอยู่ในเมืองไทยน่ะ อย่างเช่นแบบมื้อนี้เนาะที่สาวนุชมาก็คือศาลหลักเมืองของอุดรธานีเนาะ โอ้ ไปห้องพัก โดยมื้อนี้เนาะ สาวนุชกะได้ผ่านศาลหลักเมืองของอุดรธานีเนาะ เพราะว่าหม่องนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ ที่คนมากราบไหว้ อย่างเช่นคนอุดรธานีหั้นนะ เพิ่นถือเนาะ เวลาที่ไปสอบเข้าโรงเรียน หรือว่าไปแล่นเข้าเวียกเข้างานเนาะ หรือว่าไปสมัครงานจั่งซี้นะ เขาเจ้าจะมาไหว้หม่องนี้เนาะ เขาถือเนาะ ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็คนนับถือหลายเนาะ ก็คือหม่องนี้เด้อ มื้อนี้สาวนุชก็มาผ่านอ้อมๆ หนองประจักษ์เนาะ ตอนนี้คนกลับมาคึกคักคือเก่าแล้วเด้อ บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่าคนในพื้นที่เนาะ ที่เขาเจ้ามาออกกำลังกาย เต็มเลยทุกคนเอ้ย ยามตอนแลงเนาะ จะประมาณนี้ รถจอดเต็มเนาะ แล้วก็บางคนก็เอารถถีบมาถีบออกกำลังกาย บางคนก็แล่นอ้อมหนองประจักษ์นี่แหละเนาะ อันนี้คือบรรยากาศในตอนกลางคืนเด้อ ถนนอ้อมหนองประจักษ์เนาะ ເຊິ່ງສາວນຸດกะขี่รถผ่านเนาะ แล้วกะให้เบิ่งบรรยากาศในตอนแลง ในตอนกลางคืนเนาะ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงแล้วแหละทุกคนที่สาวนุชมาเนาะ นี่จะเป็นหม่องที่เขาเจ้าเล่นกีฬาเนาะ นี่ถนนกะกว้างใหญ่ สะดวกสบาย ขับตอนกลางคืนกะบ่ขับยากเนาะ ขับรถในเมืองไทยนะ เขาเจ้าเปิดไฟแบบสว่างเลย ขับง่าย นี่เนาะ นักท่องเที่ยวหลายอะทุกคนที่ออกมาเที่ยวเนาะ มีຮ້ານອາຫານ ຮ້ານນັ່ງກິນຊິວໆกะหลายเนาะ อยู่ริมหนองประจักษ์เด้อ ทางนี้เนาะ ถนนเลียบๆหนองประจักษ์นี่แหละ นี่เนาะ ที่สำคัญก็คือแบบไปทางใดก็มีแต่เซเว่น เซเว่นนี่ก็มีครบทุกอย่าง ดีหม่องนี่แหละ มีຮ້ານອາຫານ นี่หม่องนี้เด้ที่นุชมากินข้าวมื้อนั้นเนาะ กะอยู่ริมหนองประจักษ์นี่แหละทุกคน หาซื้อกินง่ายอยู่เมืองไทยนะ แบบเป็นຮ້ານອາຫາนกะหลายเนาะ แล้วก็คนกะหลายคือกันเนาะ นี่เด้ นี่เด้ คนมาออกกำลังกายเนาะ บางคนเขาเจ้าบ่ได้เอารถถีบมาซี้นะ เขาเจ้าเต็มใจแล่นอ้อมหนองประจักษ์เนาะ แต่ละมื้อที่เขาเจ้ามีเวลาว่าง เขาเจ้าก็มาออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าหนองประจักษ์นี่เป็นจุดใจกลางเมืองของอุดรธานี แล้วก็มีหลายคนเนาะที่ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวแด่ แล้วก็คนในพื้นที่เนาะ ที่เขาเจ้ามาบ่อยเนาะ มาดุ บางคนก็พาลูกพาหลานมาแด่ เอาเสื่อมาปู เอาของกินมากิน แบบนั่งกินเล่นเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดจัดสวยหั้นนะ มีต้นไม้ มีสนามหญ้าหลายอย่างเนาะ มีทั้งของเล่น มีซุแนวทุกคนอยู่ในนี่นะ ขนาดนุชเนาะก็ยังมาดุอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าบรรยากาศดีเนาะ พาลูกมาเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นเนาะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเด้อที่ว่าสำคัญเนาะ ที่เขาเจ้ามาไหว้ มาไหว้ศาล นี่ถนนรอบๆหนองประจักษ์เนาะ กว้างเลยทุกคน กว้างใหญ่เนาะ นี่อ้อมจนสิไขว่แล้วหนองประจักษ์ ถนนอันนี้ก็งามคือกัน มีหลอดไฟงาม เสาไฟงามอยู่ทางนี้ก็ได้ ອ້ອມມາທາງນີ້ຈະເປັນໂຮງໝໍເນາະ ຫຼືວ່າໂຮງພະຍາບານເນາະ ຈະຢູ່ໝ່ອງນີ້ທຸກຄົນ. ຢູ່ທາງໜ້ານຸດນີ້ຈະມີໂຮງໝໍເນາະ ທີ່ເປັນໂຮງໝໍປະຈຳຈັງຫວັດຂອງອຸດອນທານີເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເຫັນຢູ່ທາງໜ້ານຸດນີ້. ບັນຍາກາດກາງຄືນຂອງເມືອງໄທກໍຈະປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ຄືທາງເຂົ້າໄປເນາະ ທາງເຂົ້າໄປໜອງປະຈັກເດີທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຈະມີທາງອອກ ແລະ ທາງເຂົ້າເນາະ ຢູ່ທາງໜ້ານີ້. ອັນນີ້ຄືທາງເຂົ້າເດີທຸກຄົນ. ແລ້ວກະໝ່ອງນີ້ເປັນໝ່ອງຈອດລົດຂອງໂຮງໝໍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກວ້າງໃດ໋ທາງຫຼັງເນາະ ທາງຫຼັງໂຮງໝໍເດີ.
ตลาดโพธิ์ศรีนะ
ຕະຫຼາດໂພສີ. ອໍ ແມ່ນຫຍັງນີ້? ປີ້ງຍ່າງເຫລອ? ສາວນຸດພາມາຊື້ກັບເຂົ້າເນາະ ຢູ່ຕະຫຼາດໂພສີ ເປັນຕະຫຼາດທີ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກະຂາຍຂອງກິນຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ດຽວສາວນຸດຈະພາຍ່າງເຂົ້າໄປທາງໃນເດີ ວ່າເພິ່ນຂາຍຫຍັງແດ່ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຈະມີຂອງກິນສຸກຫຼາຍເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ນະ. ສາວນຸດພາມາເບິ່ງລາຄາສິນຄ້າເນາະ ຂອງກິນສຸກຫັ້ນນະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍ ສ່ວນຫຼາຍຈະ 30 ບາດ 40 ບາດທຸກຄົນເນາະ ກັບເຂົ້າຖົງຫັ້ນນະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍ ເຮັດຂາຍໄວ້ເນາະ.
ยำ
ມື້ນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍໄດ້ກັບເຂົ້າມາສອງສາມຢ່າງເນາະທຸກຄົນ. ກັບເຂົ້າຖົງທີ່ສຳເລັດຮູບເນາະ ຢູ່ໃນເມືອງໄທກໍຂາຍບໍ່ແພງນະທຸກຄົນເນາະ ມີຖົງ 30 ບາດ 35 ບາດ 40 ບາດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ສອງສາມຢ່າງ ກໍພໍກິນແລງແລ້ວ. ໂດຍສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.